ข่าวแรกวันนี้เราจะไปที่การอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปุณรัตน์พิพิธกุลคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้น เอส เอส บี ที ซี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนชัยจำนงทองคณะผู้จัดการอบรมวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมให้การต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรินทร์ด้วงคำผู้ช่วยเลขาธิการดำเนินงานกล่าวว่าหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กำหนดให้กิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรู้เพื่อเรียนเพิ่มเติมจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถตามศักยภาพของตนเองสามารถเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพโดยมีการจัดการอบรมลูกเสือหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ให้แก่นักศึกษาสาขาสอนวิชาภาษาจีนการสอนวิชาเวียดนามพละศึกษาและสุขศึกษาและวิชานาฏศิลป์ศึกษาเป็นการพัฒนาคุณภาพบัณฑิตสาขาวิชาการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถสอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานผู้ใช้ครูจัดอบรมเป็นเวลาสามวันสองคืนมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ณ ค่ายลูกเสือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ที่พวกเราได้ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็คือได้ผู้ป่วยแบบ ฉุกเฉินที่จะจะ
นะครับ แล้วก็ ไปเป็นครูเหมือนอย่างที่พวกน้องๆกำลังจะไปเด็กโรงเรียนบ้านหมากแข้งที่โบกรถอยู่แยกหมากแข้งน้องน้องนักเรียนถามว่ายังไง
เราเป็นผู้ใหญ่เราสะดุดไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยาก นะครับให้จับลักษณะนี้แต่ถ้า
จับแบบนี้ อันนี้เป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกเรามาถึงฝั่งนี้ แล้วก็หลุมคอ นะครับลากลงไปถึงลิ้นปี่ กับผู้ป่วย เก้าสิบองศา นะครับให้ตั้งฉาก